สมาชิก TikTok เฮียยุทธ The Search เทรดทองทุกๆท่าน วันนี้เราจะมาอ่านกราฟราคาทอง spot ไปด้วยกันนะครับ ราย month รายเดือนเดือนละแท่งบอกว่าแนวโน้มเป็นขาลงนะครับ เป็นขาลงอยู่แล้วก็เป็นแท่งแดงยาวลงมานะครับ ในเดือนกรกฎาคมนี้จะอย่างไรต่อต้องรอดูปิดสิ้นเดือนนี้นะครับ ว่าจะสามารถ รับอยู่ไหมตรงแนวรับตรงนี้นะครับกำลังจะชน Bollinger Band แนวรับ ของรายมันแล้วนะครับ ตรงนี้ต้องรอดูแล้วนะครับว่าเอาอยู่เอาไม่อยู่แนวรับ spot ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบถึงแปดสิบ เหรียญนะครับ Bollinger Band อยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็เป็น low ในอดีตที่ผ่านมาด้วยนะครับ ตอนนี้ราย week บอกว่ากำลังทำลงอยู่นะครับ ลงรุนแรงมากเป็นแท่งแดงยาวต่อเนื่องลงมาเลยนะครับ ในทุกสัปดาห์ยังไม่มีแท่งเขียวเลยนะครับ ยังไม่มีแท่งเขียวเลย ดังนั้นก็ต้องมาลุ้นครับสัปดาห์นี้จะมีแท่งเขียวไหม เพราะว่าใกล้จะชนแนวรับแล้วนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญเป็นแนวรับ Bollinger Band ราย month นะครับ รายสัปดาห์ต้องมาลุ้นปิดสัปดาห์กันครับ วันนี้เพิ่งวันอังคารก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ รายวัน รายวันบอกกับเราว่าตอนนี้มีแนวโน้มของการ rebound ขึ้นนะครับกำลังทดสอบเส้นแนวต้านสีดำเส้นแรกเลยครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญประมาณนั้นนะครับ จะยืนได้ไหม ยืนได้ยืนไม่ได้ตรงนี้ต้องลุ้นนะครับ ถ้ายืนไม่ได้ก็จะลงต่อนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญ ถ้ายืนได้ก็จะมีแนวโน้มของการดีดตัวขึ้นต่อนะครับ ราย day บอกว่าแบบนั้นนะครับ เราไปดูกันต่อที่รายสี่ชั่วโมง รายสี่ชั่วโมงบอกว่าตอนนี้กำลังทดสอบแนวต้านอยู่เลยนะครับ เป็น Bollinger Band กลางของรายสี่ชั่วโมงอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง เหรียญนะครับกำลังทดสอบแนวต้านอยู่ในเวลานี้เลยครับ ราคาทองคำ rebound ขึ้นมาทำ low ไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญ ในวันนี้นะครับ หลังจากทำ low หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญก็มีการ rebound ขึ้นมาทดสอบแนวต้านรายสี่ชั่วโมง Bollinger Band กลาง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง เหรียญผ่านได้ไหมยืนได้ไหม ถ้ายืนได้ไปเจอกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ครับ เป็น Bollinger Band บน แล้วก็เป็น high ของราคาเมื่อวานนี้นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ถ้ายืนไม่ได้ก็จะลงครับ ลงไปทดสอบแนวรับ low เดิมครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ ตรงนั้นเป็น Bollinger Band ล่างแล้วก็เป็น low ที่ทำไว้เดิมนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญนะครับ วัดกันตรงนี้ครับ ยืนได้ยืนไม่ได้ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง เหรียญ รายชั่วโมงบอกกับเราว่าตอนนี้สามารถ break Bollinger Band กลางขึ้นมาได้นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า เหรียญ แต่กำลังติดแนวต้าน แนวต้านก็อยู่ที่รายชั่วโมงอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ดังนั้น band กลางรายสี่อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง แนวต้านรายหนึ่งชั่วโมงอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ตรงนี้จึงต้องวัดกันนิดหนึ่งว่าจะสามารถเบรกขึ้นไปได้ไหม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ Bollinger Band บนอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด เหรียญนะครับแนวต้านของรายชั่วโมงจึงอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิ สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด นะครับ ตรงนี้เป็นต้านสำคัญ เบรกได้เจอกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ครับ high เมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็เป็น Bollinger Band บนราย สี่ ชั่วโมง แต่ถ้าเบรกไม่ได้ยืนไม่ได้จะลงมาทดสอบแนวรับรายชั่วโมงอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เหรียญนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เหรียญเป็นแนวรับรายชั่วโมงที่ตอนนี้กำลังรอรับอยู่ จะยืนได้ไหม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก ยืนได้ขึ้นต่อเจอ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ยืนไม่ได้อาจจะลงมาทดสอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เหรียญได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ รายชั่วโมงว่าอย่างนั้นครับ ราย สามสิบ นาทีบอกกับเราว่าตอนนี้กำลังดัน band ด้านบนอยู่ครับ มีการ breakout Bollinger Band บนของราย สามสิบ นาทีนะครับ แต่เบรกแล้วมีสัญญาณการย่อตัวลงด้วยนะครับ แนวรับก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญครับ ราย สามสิบ นาทีบอกว่าอย่างนั้นนะครับ แนวรับแรกราย สามสิบ นาทีอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญนะครับ ตอนนี้กำลังพยายามดัน Bollinger Band บนอยู่ breakout แล้วดันอยู่นะครับ ดันไปได้ไหม ดันไม่ได้ แนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญจะรับอยู่ไหม ถ้ารับไม่อยู่ก็จะไปเจอกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญของราย สามสิบ นาทีนะครับ รายชั่วโมงอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เหรียญเนาะ แนวรับก็เลยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เหรียญครับ แนวต้านก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตรงนี้ต้องลุ้นกันหนักๆครับ เพราะตอนนี้กำลังทดสอบแบนกลางของราย สี่ ชั่วโมง อยู่ยืนได้ยืนไม่ได้วัดกันตรงนี้เลยครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ กับการเทรดในวันนี้พอสีฟ้าสดใสสบายๆกันทุกวันนะครับ อ่านด้วยเทคนิค เค ที เอส Masterclass เล่นรอบทำกำไรกับตลาดโดยเฮียยุทธครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ